อืม เออ เออ เอาเอาท่อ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  ท่อเข้าท่อเข้าท่อเข้าเอ้ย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 ละเอ้ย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 เฮ้ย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  เออเออเออท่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 อ ท่อ เออเออ เออ ท่อเข้าเอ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 า เอาเอา ท่อหลุดเลยครับผม ท่อหลุดเลยครับ อะละกวนมากครับผม นะท่อหลุดเลยครับน้ำบ่ไหลเลยครับน้ำเท่าไหลเลย อืม เออ เออเอออย่างอย่างอย่างเป็นอย่างนั้น ฮะ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับผมบรรยากาศ แบบนี้นะครับผมเป็นบรรยากาศ เอ่อ ผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับคงจะเคย ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับผม ในช่วงหน้าแล้งนะครับฤดูหนาวนะครับผม ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ คนแถวบ้านนอกเรานะครับ จะ กลับจากกรุงเทพจากต่างจังหวัดนะครับ เอ้ยแน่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  กลับจากกรุงเทพต่างจังหวัดนะครับมา ที่บ้านบ้านเกิด มาบ้านนอกนะฮะ ก็จะมาฉลองปีใหม่กันนะครับผม บรรยากาศแบบนี้ก็ เป็นการสูบสระน้ำครับพี่น้อง สูบสระสูบสระ จับปลาครับผม จับปลามาสู้กันกินนี่ครับจับปลากับพี่น้องบ้านเฮ้าเนี่ยนะครับผม งามโชค ระทึกมากๆเลยนะครับ งามโชคดีใจครับดีใจ ได้มาเล่นน้ำสระ แล้ว เราติดตาม คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเนี่ยเราจะ พาบักลามาจับ ปลานะฮะ พาบักลามาจับปลานะครับผม ตอนนี้ลาลงไปเช็คแล้วครับเช็คสำรวจแล้วว่าในสระมีปลาเยอะหรือเปล่านะครับนี่ ซึ่งเรามากันทั้งครอบครัวเลยนะครับ ตาไววาดก็ยืน กินน้ำแล้วก็กินหญ้าอยู่ข้างๆครับซึ่งลาลงไปเช็คแล้วนะครับ เอาเอาท่อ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  ท่อเข้าท่อเข้าท่อเข้าเอ้ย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 ละเอ้ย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 เฮ้ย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  เออเออเออท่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 อ ท่อ เออเออ เออ ท่อเข้าเอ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 า เอาเอา ท่อหลุดเลยครับผม ท่อหลุดเลยครับ อะไรกวนมากครับผม น่ะท่อหลุดเลยครับน้ำบ่ไหลเลยครับน้ำเท่าไหลเลย อ้าวแบบนี้เอาเอา เอา ลาครับ บักลากวนครับ
เคยมีบ่พุงยิงรถโมด้ามันขึ้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันได้บะเฮ้ย
เฮ้ย ดูสิครับทีมงานเขาต้องตั้งเครื่องสูบใหม่นะครับ ตั้งท่อใหม่ ลาไปจัดการท่อเขาครับผม ทำท่อเขาแล้ววิ่งหนีเลยครับ บักลา ไปขึ้นเหยียบพญานาคครับผม ว้า
ตั้งเหยียบพญานาค
โอ้สร้างเหยียบพญานาคครับผมนุ่นทีมงานเราว่าสร้างเหยียบพญานาค
ตั้งเหยียบพญานาค
อืม
ไอ้ มาขอหวยเด้อ
มาขอหวยเด้อสร้างเหยียบพญานาค นี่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  เฮ้ย มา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 เฮ้ย เฮ้ย มามา หาเรื่องเขาครับผมไปหาเรื่องเขาครับ เจอโจรครับเจอโจรเจอโจรอีก เราไปหาเรื่องเขาครับ ดูอาบน้ำในเครื่องโตครับ อืมอืม อืมอืมอืม เอาเอาใครจะเรียกกันเอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา อืมมีเสียงนะครับนี่ นี่มาดิมาดิ หมาก็มีเสียงช้างก็มีเสียงนี่เข้ามาเลย มาเลยพร้อมบวกพร้อมบวก ฮะพร้อมบวก พญานาคครับนุ่นพญานาคต้องต้อง ต้องเฮ็ดใหม่อีกครับ อะไรไปเฮ็ดของเขาพังหมดเลยครับ อืม เดี๋ยวเราจะรอดูว่าการ ทำให้พญานาคพ่นน้ำอีกรอบจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โหนี่ครับนี่พญานาคพ่นพ่นน้ำครับเมื่อกี้ลาไปเหยียบพญานาคครับพญานาคจุกเลยครับพ่นน้ำบ่ได้ครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาติดตาม ตอนต่อไปนะครับว่าบักลา จะมาจับปลา ได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้น้ำยังไม่แห้งนะครับผม เราก็จะพาลาไปหาที่พักก่อนนะครับ เราจะนอนกัน บริเวณนี้นะครับค่ำคืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ ดู เราน่าจะได้ตรงนี้นะครับ เออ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  โอ้ยเจ็บ เราจะให้เขานอนบริเวณนี้นะครับ ซึ่งก็ ใกล้ๆกับสระน้ำของเรานะฮะ นำหน้าเลยหลานำหน้าเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะไปทำอะไรต้นไม้ อ้าวจะไปทำอะไรต้นไม้อ้าวดูสิครับดูสิครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมต้นสะเดากำลัง โอ้ยกำลังแตกยอดเลยครับผม โอ้ ต้นสะเดากำลังแตกยอดเลยนี่ กำลังแซ่บเลยครับผมลวกจิ้มกับน้ำพริกเนาะน้ำพริกหวานหรือว่าเออ เออน้ำพริกปลาไหลน้ำพริกกบน้ำพริก โอ้ยผักกระเดาลวกกินกับหยังกระแซบขัดผู้มัก พูดแล้วพี่น้อง อืมอืมดูแม่ฮะแม่ก็ถูครับผม แม่ก็ถู ลาก็ถูถู ชอบถูต้นไม้เนาะ เออพ่อก็บอกเอ้ยอย่าถูหลาย ผมมันขาดหมดแล้ว พ่อก็กอดลูกไว้เอออย่าอย่าส้นหลายล่ะเอ้ย คือคือมึนเท พอบ่แม่นคนมึนดีเคาะหัวก่อนโปกนั่น หัวก่อน ตีหัวมันก่อน บอกมันเออจำไว้จำไว้อย่ามึนอย่าดื้อหลายเออเออนั่นเออ เออจื้อไว้เออนั่นเออนั่นเคาะหัวก่อนเคาะกับอืมนั่นเออนั่นเออเอาเอาบ่ยอมครับบ่ยอมบ่ยอมหรอกครับ เดี๋ยวผมต้องกลับ ไปดู พญานาคก่อนครับพญานาคไม่รู้จะ มีรอยบุบรอยพังหรือเปล่านะครับผมถ้ามีรอยบุบรอยพังเราก็ต้องไปเอ่อไปรักษาพญานาคต่อนะครับผมพญานาคที่บังลาขึ้นเหยียบนะครับเมื่อกี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราครับผม Ole Fc Thailand ครับผมสวัสดีครับ